เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ผัดหมี่โคราชครับ สวัสดีพี่น้องพบกับแรมโบ้เช่นเคยนะครับวันนี้ ก็ไปหาเฮ็ดมานะครับเมื่อเช้านี่แหละแต่ว่า ไม่ป้าหมูใหญ่ <laughs> พอได้มากินห้าหกดอกครับ อยากกินผัดหมี่นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำผัดหมี่สูตรโคราชนะครับเป็นผัดหมี่ที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ อ่ะนี่ยังไม่ได้ก็พอได้มากินอยุเฮ็ดโคนนะครับ <laughs> ฝนมันตกทุกวันครับตกตกทุกวันเมื่อวานนี้ก็ตกตกเมื่อวันไม่มีโอกาสแดดได้ออกนะครับเฮ็ดก็เลยไม่งอกนะครับก็คิดว่าวันนี้ วันนี้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มะรืนก็จะเริ่มแตกปุ๊บนี่แหละ ทีนี้แลมโบ้ที่กลับไปทำงานเขาก็จะลงเฮ็ดกันฮึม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  แลมโบ้มีเวลาแค่วันหยุดนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบที่เราจะทำผัดหมี่กันนะครับผัดหมี่สูตรโคราชนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นเป็นหมี่มัดนะครับที่เขาจะมัดมัดใส่เป็นถุงมาเป็นหมี่เส้นเส้นผัดหมี่นี่แหละครับไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวเด้อ เราก็นำเส้นเนี่ยนะครับเอาไปแช่น้ำซะสักหน่อยนึงประมาณจัก ให้พอมันนิ่มๆนะครับ สามสี่นาทีก็พอที่ได้อยู่กว่าเอาหลังจากที่ ตำหอมกระเทียมให้ละเอียดแล้ว
อืม
เราก็จะนำ มาทำการพัดครับ
อืม
ไม่ใช่พัดดอกเจียวใช่ไหมเขาเรียกเจียวใช่ไหม
อันนี้เจียวกระเทียมหอม
เจียวกระเทียมใช้ไฟอ่อนๆกลางๆครับอย่าไปใช้แรงในที่ใหม่
อืม อืม
แม่ครัวของเรารับหลายหน้าที่ครับวันนี้ทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับ ของวางเชิญนะครับนู่นร้านร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม
แยกตลาด <laughs> กันน้องหอแรบเด้อ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระขายสามร้อยชามหมด
ปึ๊บ อ่ะที่นี่ทำไงต่อแนะนำหน่อยแม่ แม่ค่า
อันนี้ เป็น น้ำ
น้ำมะขาม
มะขามค่ะ เดี๋ยวเอา
มันจะเป็นเอกลักษณ์เป็นรสชาติอย่างนึงเลยครับผม
สูตรใครก็สูตรใคร
อืม
คือน้ำมะขามลงไปก่อน
บีบน้ำมะขามแล้วก็ใส่ลงไปเลย
อืม น้ำมะขามลงไป
อืม
ตามด้วยน้ำตาล
มีปริมาณไหมว่าใส่เท่าไหร่
สาม
สามกระบวย
สาม
<laughs> สามทัพพีนะครับ
เออสามทัพพี น้ำตาลอ่ะเดี๋ยวไปเอาช้อนไป
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ใช้น้ำตาลทรายได้ไหม
น้ำตาลทรายจะไม่หอมเป็นน้ำตาลปี๊บจะหอมกว่า
อืม
อืม
ใส่เยอะใส่น้อยแค่ไหน
ประมาณ ประมาณสองช้อนโต๊ะอ่า
ลองจะโต๊ะกะกะเอานี่แหละครับ
กะเอา กะเอา แล้วก็ผงนัว
ผงนัวแล้วแต่ชอบนับใส่น้อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
อืม ผงนัว อืม สองช้อน
อ่ะนั่นแหละใส่ไป
พริกเอาพริกมา
ใส่พริกผงจะหน่อยนึง
พริก อืมพริกผงพริกผงก็กะปริมาณ
เพื่อเพื่อความเผ็ด
อ่าสามช้อน
ชอบเผ็ดหลายก็ใส่งวมลงไปเลยครับ
ซอส ซอสซีอิ๊วดำ
ซอสซีอิ๊วดำอยู่ไหน อ่ะ
ซีอิ๊วดำ
ปึ๊บ
มีซีอิ๊วดำ เพื่อให้เส้นสวยงาม
อืม
อ่า
ครับใส่ไหมเนี่ย
อ่า เป็น
ซอสฝาเขียว
ฝาเขียว ซอสฝาเขียว
อ่า กะเอาทั้งหมดเลยครับ <laughs>
ซอสอ่า อืม มีรสดีน้ำดำหนิงเอาน้ำมาจะขวดหนึ่ง
น้ำเปล่าอ่า เติมน้ำอีกหน่อยนึง
อืม
นะทีนี้เราก็จะได้น้ำเรียกว่าน้ำน้ำผัดหมี่แหละครับ
อืม
อืม ถ้าถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อ
นี่แช่แล้วใช่ไหม อันนี้แช่แล้วอืม
ใช่ละ ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อปุ๊บมันก็จะแถมมาแบบน้ำเข้มข้นเข้มข้นนั่นแหละนั่นแหละครับ
อืม
ห่อสามห่อร้อยใช่ไหม
อืมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ
สามห่อร้อยนะครับ อ่ะเราก็จะได้น้ำผัดหมี่แล้วแหละปึ๊บนี่นะครับ
อืมใส่เลยอืม
ปึ๊บนี่ พอเคี่ยวไปจักหน่อยอย่าไปใช้ไฟแรงมากเลยครับเด้อ
อืม
ใช้ไฟกลางๆก็ให้น้ำมันเดือดเดือดจักหน่อยนี่แหละ
พอมาก
ไปเลยเนี่ยครับ รอแล้วก็ไป <laughs>
น้ำมันจะหน่อยนะ น้ำมันจะหน่อยนะ ต้องมาใส่แก้วนี่
เกลี่ยเกลี่ยใส่จักหน่อยครับ มีผัดหมี่สูตรโคราชอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้เลย วันนั้นวันนั้นหน้าพัดให้หกหกมัด กินคนเดียวหมดเลย วันนี้ก็เลยเอาสิบสองมัดเลยครับ จริงๆก็ในกระทะนี่แหละกินคนเดียว เป็นคนกินน้อยกินไม่ค่อยได้
คนกินไม่ค่อยได้
กินไม่ค่อยได้เอา นี่ครับ จุดเด่นของเรา เห็ดโคน
ทุกคน ที่เราใส่ตรงนี้เลย
<laughs> ไปเดินหาสิบสี่กิโลครับได้แค่นี้แหละ <laughs> จริงๆใส่หมูหมูหมูสามชั้นก็ได้ครับใส่หมูสามชั้นก็ที่อร่อยไปอีกรูปแบบนึง แต่เผอิญวันนี้ขี้เกียจไม่กินหมูครับกินแต่ผัดหมี่อย่างเดียว
อืม
<laughs>
เฮ็ด
มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ถือจานมาเด้อถือจานมาเด้อ
จานมาเด้อ
อ่ะนี่ครับหลังจากที่ ไปจะคู่แล้วน้ำก็เริ่มแห้งแล้วต่อไปใกล้ใกล้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เราจะใส่ไข่ยิ่งหน่อยนึง
ฟังฟัง
อ่ะทีนี้เราก็ ใส่ไข่ลงไปครับ
เออ
อ่ะประเด็ดออกแล้วเนี่ย ไก่เสร็จแล้วพี่น้องไก่เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใส่ตีไข่ไปมันก็จะนัวไปอีกแบบนึง
เอาหัวหอมมาได้เลย
ปึ๊บ อ่าสุดท้ายครับ
อืม
ตามด้วยหอม ต้นหอม
อืม ที่หนังมัน อืมพอแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ผัดหมี่โคราชครับ ผัดหมี่โคราช
อ่ะ
โดย
เฮ็ดด้วยอ่ะ
โดยคุณซีนวล
มีเฮ็ดด้วย
<laughs> โอเคครับ
อืม
โอเคเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องนี่กับฝีมือนาทินนวลนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หนองแรดนะครับพอดีอยากกิน ก็เลยเห็นนามาทำให้ที่จริงแกก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นแหละ <laughs> อร่อยมันหวานนี่ครับผัดหมี่โคราชครับสูตรง่ายๆตามตามคลิปนะครับอร่อยอร่อยด้วยมือของเราเองนะครับ เอาพี่น้องมากินมากินผัดหมี่กันครับก็ หิวๆนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโบสายลุยคนเข้าป่าด้วยนะครับผม กินอะไรพี่น้อง หิวอย่างคักนะครับ
มาจากจานที่จานหน่อย
อืม
พอไหม เดี๋ยวขอไปให้อีก
คุณยายไปไหนล่ะ